172 ต้นทางสถานีสุไหงโกลกสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ วันนี้ขบวนรถเที่ยวนี้จะเปลี่ยนไปเข้าเทียบในชานชาลาที่2สถานีบ้านโป่งต้องขออภัยในความไม่สะดวกมา ณ โอกาสนี้ด้วยค่ะ
ต่อเนื่องไหมหรือเปิดก่อน ต่อเนื่อง ต่อเนื่องรับทราบเลยครับ ของเรา172อยู่รถสองปลายชานชาลาครับ
32ไล่หลังมาติดๆเลยนะฮะ จะไปดูตอน 32 เข้าสถานีบ้านโป่งด้วยครับวันนี้มาคู่กันเลย2ขบวน
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่สถานีบ้านโป่ง ที่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านขวาของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่2ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 172 ต้นทางสถานีสุไหงโกลกสุดปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดนำรถยนต์ของท่านบริเวณเข้าออกจากขบวนรถ ผู้สามารถจับสัญญาณอันตรายไว้แล้วนะคะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางกะปิเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก
172หนีไปก่อนแล้วนะฮะ
ขอขอบคุณค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่ 32 ต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ถึงปลายทางสถานีกลางกรุงเทพวิวัฒน์ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ 1 ด้านหน้าอาคารสถานีค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่ 32 ต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ถึงปลายทางสถานีกลางกรุงเทพวิวัฒน์ ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่ 1 ด้านหน้าอาคารสถานีค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 1 ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ขบวนที่ 32 ต้นทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ถึงปลายทางสถานีกลางกรุงเทพวิวัฒน์ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม
ไล่ตาม 172ต่อไปนะฮะ
สถานีศาลากลาง สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ